วันนี้เราจะ ฟรีๆนะครับ ตามสบายแล้วก็ เวลาที่ท่าน มีโทรศัพท์ก็เชิญข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่ท่านหิวน้ำก็ self service บริการตัวเองนะครับ เวลาที่ เรา เอาไปชงกาแฟแล้วต้องการฟังก็กลับเข้าม{kʰa˥˩wmaː˧}านั่งแล้วก็เอามาวางได้ เพราะวันนี้เราจัดโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับ เราอยู่ด้วยกันประมาณ วันหนึ่งเต็มๆนะครับ ไปไปเลยดีกว่านะครับ ด้วยความรวดเร็วผมขออนุญาตนะ เมื่อกี้เราทดสอบไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมให้เงื่อนไขว่า วันนี้เรามีเชือก มัดไว้นะครับ มัดไว้อย่างนี้แหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมัดด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่ อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เพื่อนๆในวันนี้แหละ ถ้าเราบอกว่าเรามัด สิ่งนั้นด้วยคำตอบที่เราบอกว่า เฮ้ย ฉันเป็นแล้ว โอเค วันนี้เพื่อนก็จะได้สิ่งนั้นไปประมาณสักตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ ขออนุญาตเป็นตัวเลขนะ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนั้นวันนี้เพื่อนบอกว่า เฮ้ย มันต้องเป็นอะไรที่ใหม่แน่เลย เราก็แก้เชือกออก สิ่งที่เราจะได้ก็อาจจะเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้มาใช้ในสิ่งที่เราคาดหวัง ใน สัปดาห์นู้นสัปดาห์ถัดไปนะครับ ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงจะไปยังไงกันนะครับ ด้วยความที่เรายังไง เพราะเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลองถามตัวเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปในหลักสูตร Train the Trainer หรือว่าวิทยากรมืออาชีพภาคปฏิบัติวันนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนไม่สนใจ เราเป็นคนยังไงก็แล้วแต่ให้คิดเองนะครับ เขาบอกว่าวิธีคิดเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จวันนี้ถ้าเราคิดแบบไหน ก็อยากให้เราเปลี่ยนนิดหนึ่งไปด้วยกันนะครับ ผมไม่ไม่บังอาจมาสอนเพื่อนๆ แต่อยากจะแนะว่าเราจะไปยังไงกัน นะครับ ไปยังไงถึงจะถูก ไปยังไงถึงจะดี เพราะว่ามั่นใจว่าสิ่งที่ผม ผม mark เมื่อกี้นี้ครับที่เพื่อนๆพูดนะครับเลยมือยิ่งอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปบอกเอาตอนท้ายๆนะครับ ว่า mark ว่าเพื่อนเป็นยังไงกันบ้าง ไม่มีบังอาจต่อว่าแต่อยากจะบอกว่าเฮ้ย แหมเสียดาย น้ำเสียงเพราะมากเลย อ้อนได้ได้โอเคเลยถ้าเป็นคนขายสินค้าอย่างเงี้ยนะครับ แต่บังเอิญ ยืนแล้ว ตะแคงข้างเหมือนกับเราไม่เราไม่อยากคุยกับไอ้คนเนี้ยนึกออกใช่ไหมบุคลิกภาพเราเสียไป ถ้าเราอยากจะคบกับใครสักคนเราต้อง หันหน้าไปหามันแบบนี้เลย แล้วก็คุยเลย น่าจะดีกว่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆบอกไปเรื่อยๆนะครับนะ เพราะว่า วิธีคิดเป็นตัวกำหนดนะครับ วันนี้เราจะไปด้วยกัน ทีนี้มาให้ความหมายก่อน ผมอาจจะไปด้วยความรวดเร็วเพราะว่าหลักสูตรเราอาจจะบีบรัดเข้ามานะครับ ถ้าอันไหนผมข้ามไปก็ฝากเพื่อนไปอ่านในหนังสือที่เตรียมไว้ให้นะครับ แต่ว่าจะบอกใจความสำคัญ เขาบอกว่ามีอาจารย์บอก องค์กรไหนก็แล้วแต่ นะ หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ เขาบอกว่าจะมีประสิทธิภาพมาก จะดีแต่เจริญก้าวหน้าเนี่ย เขาบอกว่าจะต้องมีผู้นำใช่ไหมครับ แต่บางครั้งผู้นำไม่ใช่ผู้สอนที่ดีก็มี ฉะนั้นวันนี้เราอยากจะบอกว่าเราอยากเป็นผู้สอน หรือเป็นผู้ถ่ายทอด ฉะนั้นเราก็ต้องหาวัตถุประสงค์ของตัวเองให้เจอว่าถ้าเราอยากพูดเรื่องนี้ เป้าหมายเราคืออะไรแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องพูดเยอะมาก แต่เราสามารถสรุปแล้วมันสำเร็จก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่เรามีลำดับขั้นตอนนะครับ เราไม่ต้องน้อยใจว่าเรามาจากไหน เราไม่ต้องน้อยใจว่าเราพูดไม่เก่งนะครับ นะ พี่อรุณไม่ไม่เป็นไรเรามาที่เดียวกันนะครับ รามคำแหงไม่แปลกตรงไหนนะครับ พี่ต่อยก็เหมือนกันนะครับ ทุกที่อยู่ที่เราหมดนะ โอเคนะครับ เขาบอกว่าเราจะเป็นยังไงอยู่ที่เรานะครับ ทีนี้แนวคิดของ การพัฒนาคนเนี่ยผมให้ concept กว้างๆก่อน ถ้าเราอยากจะพัฒนาคนเราบอกว่าคนนี้ไปเรียนหนังสือ จบปวช คนนี้ไปเรียนจบปริญญาตรี คนนี้ไปเรียนจบปริญญาโท คนนั้น เป็นอาจารย์ คนนั้นเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นนะครับ เป็นได้เยอะแยะมากเลย นะ แต่ บางครั้งเราบอกว่าเราโหสุดยอดแล้ว เรามองที่ตัวเรา แต่พอเวลาไปยืนพูดปั๊บ พูดเสร็จหันไปถามคนข้างหน้า สมมติว่าถามพี่เปียก พี่เปียกบอกว่าสิ่งที่มันพูดมาทั้งวันไม่รู้เรื่องเลย แสดงว่าสิ่งที่เราบอกว่าเรามีอยู่เต็มตัวแล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็ให้เราพลิกวิธีการนะครับ พลิกวิธีการว่าเราจะเป็นผู้ถ่ายทอดที่ดีได้ยังไงนะครับ ผมขอ
แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ธนารักษ์กลุ่มชมเชย ตัวแทน Hrd นะคะ ตอนนี้ วันนี้เราก็ฟังเรื่อง เครียดๆมาช่วงบ่ายนี้ก็หลายเรื่องแล้ว ตอนนี้เราก็มาหาเกร็ดเล็กน้อยๆเกี่ยวกับการมีห้าวิธีนะคะ ที่จะทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นในชีวิตเราบ้างนะคะ บางคนนะคะก็ไม่ทราบหรอกว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรกับตัวเองบ้างก็ไม่ทราบ เราก็ต้องทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดนะคะ บางคนก็ไม่ทราบนะคะว่า เราลำบากหรือเราเจ็บแค้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เหมือนไม่มีความสุข เราก็อาจลองหาวิธีว่าจะทำให้เรามีความสุขได้ยังไงบ้างนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ คิดใหม่ เราลองคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา เราอยากจะทำอะไรทำไปเลยค่ะ เพราะอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ข้อที่สอง จดบันทึก เดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อมูลส่งให้ทุกท่านนะคะ เรื่องนี้ไม่ต้องกลัว ข้อที่สอง จดบันทึกนะคะ การเขียนหรือเล่าเรื่องราวดีๆ เราจดลงในสมุดนะคะ ช่วยเราได้มากเลยนะคะ ของของพี่เนี่ยจดมาประมาณสิบปี เยอะมากค่ะ แต่ไม่ไม่สามารถให้ใครอ่านได้นะคะ ข้อสาม มองในแง่มุมอื่นบ้างนะคะ ลองคิดว่าคุณอยากให้คนอื่นจดจำคุณในด้านใด ค่ะ วันหนึ่งคุณต้องเล่าเรื่องราวของคุณให้ลูกหลานฟัง อาจจะเล่าเรื่องแบบ อืม เคยไปผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอง ลอง ลองมองในแง่มุมบางทีแบบให้เงินขอทานหรือว่าช่วยเหลือคนบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่สี่ อย่าให้เรื่องเล็กน้อยกวนใจ บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องมันไม่น่าหัวเสียค่ะ อย่างรอรถเมล์ตอนเช้า อันนี้ประเด็นสำคัญ เผื่อนั่งรถเมล์มาทำงาน เนี่ยนั่งมอไซค์วินมาเนี่ย รถเมล์อยู่ฝั่งนู้นน่ะ ไม่ทัน ก็ให้มันไปเถอะค่ะ อย่าข้ามถนนเลย เผื่อเกิดอุบัติเหตุ อาจจะเสียชีวิตตอนนั้นเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ขับรถ พวกพี่ๆ เพื่อนๆทั้งหลายอาจจะมีรถขับนะคะ ก็ถ้าเกิดเขาอยากจะปาดบ้าง แซงหน้าบ้าง ก็ปล่อยๆเขาค่ะ เขาอยากไปก่อน ให้เขาไปเถอะ ไม่เป็นไร เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆ ข้อห้านะคะ ทำงานยากให้เสร็จก่อน ลงมือทำไปเลยค่ะ งาน
อ๋อ เอานวดได้ไม่เป็นไรขออนุญาตเขาก่อนนะครับ อันนี้คือเราต้องต้องเปิดใจนะครับ ต้องเปิดใจนิดนึงนะครับ ต้องเปิดใจนิดนึงนะครับ อ่ะนวดยางนวดยางนะครับ นวดยางนะครับอ่ะกลับข้างนะครับ นวดให้เขาบ้างนะฮะ อ่านวดให้เพื่อนบ้าง นวดให้เพื่อนบ้าง อ่านวดให้เพื่อนบ้าง อ่า <laughs> นะครับ อ่าโอเคนะครับ หายง่วงหรือยังครับ อ่า ถามถามถามเพื่อนดิเพื่อนเขารู้สึกยังไงครับ สบายไหม สบายเนาะเออหายเมื่อยยังนะครับ ก็โอ๊ยทำไมเร็วจังเนี่ย อ่าโอเคก็เข้าเนื้อเรื่องเลยนะครับก็ จะเป็นการสื่อสารนะครับ การสื่อสารเป็น อ้าวเฮ้ย ฝนตกซะแล้วแล้ว สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีนะครับ ผมผมไปหมดแล้วเนี่ย การสื่อสารนะครับเป็นการสื่อสารที่ สำคัญอย่างหนึ่งนะครับอ่ะไม่เป็นไรพูดได้นะครับ ก็คือ การสื่อสาร จาก บุคคลหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งนะครับหรือจากหน่วยงานหนึ่งไปยังอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ
และ เพื่อนๆพี่ๆบริษัทไทโย ทุกท่านครับ กระผม ศิรภพจีนนอก วันนี้ ผมจะนำเสนออาการผลิตแผนกประกอบตู้ ขยันปฏิบัติซื่อสัตย์อดทน ชีวิตไม่อับจนทุกคนมีแต่รวยรวย สำหรับวันนี้ ผมจะมานำเสนอเรื่องการ packing ของน็อกดาวน์ Hrd หนึ่งสี่สองสี่ เนื่องจากว่าลูกค้าส่วนใหญ่ การที่จะมองสินค้าหรือการที่จะซื้อสินค้าเนี่ยจะมองจากรูปลักษณ์ภายนอก ถ้ากล่องหนึ่งกล่องใดมีการบุบหรือสูญเสียหรือสูญหายหรือเป็นบุบเป็นรอยตำหนิอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาก็เกิดการตำหนิหรือจะ ไม่ไม่สนใจกับสินค้าเราได้ ฉะนั้นผมมองเห็นว่าการ packing เป็นเรื่องสำคัญที่สุด นอกจากตู้บิวและตู้ตู้น็อกดาวน์ ฉะนั้น ผมจึง อยากจะนำเสนอ วิธีการแพ็ค Hrd น็อกดาวน์ให้เพื่อนๆและพี่ๆได้รับทราบว่ากระบวนการผลิตในแผนกประกอบเป็นมาอย่างไร สำหรับวัตถุประสงค์ของของกระผมนะครับหนึ่งเพื่อให้การแพ็คเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและไม่ผิดพลาด สิ่งสิ่งเหล่านี้คือผมจะได้ยินอยู่ประจำว่าเอ้ยเดี๋ยวกล่องบุบมั่ง เอ้ยกล่องดูแล้วไม่ดี ไม่สวย นั้นผมจึงตระหนักมากไอ้เรื่องการ packing เพื่อให้งานออกไปได้ได้ดีและลูกค้าสนใจ สองเพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจอย่างที่ต้องการ ลูกค้าบอกเอ้ยต้องการอย่างนี้ ผมก็สามารถที่จะทำให้อย่างที่ ลูกค้าต้องการได้นั่นคือลูกค้าคือคือพระเจ้า ส่วนข้อสามเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์มากที่สุด สี่เพื่อให้ลูกค้าได้เกิดความประทับใจเกินความคาดหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ ลูกค้ามีหลายระดับ ระดับนี้อาจจะต้องการลักษณะนี้ แต่พอเราทำไปปั๊บหรือว่าผลิตไปลักษณะที่เกินการคาดความคาดหวัง ของลูกค้าลูกค้าก็จะภูมิใจและพอใจได้ ห้าสะดวกไม่เสียเวลาในใช้พื้นที่น้อยในการจัดเก็บ อย่างเช่นเราซื้อ
ดิฉันสุธาสินีปู่อรุณนะคะ ก็เป็นตัวแทนของแผนกเก้าอี้นะคะ เรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่ง รัฐบาลหรือว่าภาคเอกชนนะคะ ก็จะให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ มีทั้งการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ หรือแม้กระทั่งการบริการนะคะ มีบริการฟรีถึงบ้านนะคะ โรคร้ายอันนี้คือโรคหรือมีจุดจูงใจพี่มานำเสนอเรื่องนี้นะคะ ค่ะ เพราะผู้หญิงคนนี้คุ้นๆเนาะ <laughs> สวยมามากทีเดียวค่ะ พี่เด็กเองนะคะ พี่เด็กนะคะ เคยติดนะคะ เชื้อ เอช พี วี ก็คือเชื้อมะเร็งตัวนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ จำได้แม่นเลยว่าเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทราบไหมคะ ทำไมถึงติด เพราะว่า สิบห้า ปีหลังจากคลอดลูกคนเล็ก พี่เด็กไม่เคยตรวจภายในเลย นะคะ โรคนี้นะคะ จะฝังตัว จะใช้ระยะเวลาฝังตัว ที่จะกลายเป็นเนื้อร้ายตัวนี้ใช้เวลาอย่างน้อย สิบ ปี แต่พี่เด็ก สิบห้า ปีไม่เคยที่จะไปตรวจ แล้วก็เป็นความโชคดีมากที่คุณหมอบอกว่าคุณโชคดีมากเลยที่คุณมาตรวจพบเสียก่อน เพราะว่าดูจากชิ้นเนื้อสีเนื้อที่คุณที่คุณหมอเจอแล้วนะคะ ไม่เกิน หก เดือน พี่แดกต้องติดเชื้อมะเร็งแน่นอนนะคะ ที่ปีกมดลูกทั้งสองข้างนะคะ ตอนนี้หายแล้ว และก็ไม่อยากให้หลายๆท่านในที่นี้เป็นแบบพี่แดก หรืออาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนพี่แดกก็ได้นะคะ จุดประสงค์หลักนะคะ ที่อยากจะนำเสนอเรื่องนี้นะคะ นะคะ เพื่อให้สุภาพสตรีนะคะ ตระหนักถึงอันตราย และรู้ถึงวิธีการป้องกันของโรคมะเร็งนะคะ สองก็คือเพื่อให้สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วจะไม่เกี่ยวข้อง นะคะ ชักจูงนะ ไอ้ชักจูงนะคะ ชักจูงนะคะ ผลักดันหรือแม้กระทั่งบังคับขู่เข็น ให้คู่ชีวิตของเรานะคะ ไปรับการตรวจ นะคะ ตรงนี้อย่ามัวแต่กลับบ้านไปนั่งกินเหล้าเมายาไม่สนใจภรรยานี่ นะขอร้องนะคะ มีส่วนอย่างมากนะคะ ข้อที่สามก็คือเพื่อให้สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ยังโสดนะคะ ยังไม่มีคู่ครอง รับรู้ถึงโรคร้ายตัวนี้ แล้วก็รู้ถึงวิธีการป้องกันนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าโรคมะเร็งคืออะไร